สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับนะฮะเอาพระพิมพ์เล็กนะฮะมาให้พี่ๆได้ดูนะฮะว่าสององค์นี้ นะครับหน้าตาเหมือนกันไหมนะครับ นะฮะแต่ลำแขนนี่ใช่เลยหน้าอกใช่เลยนะครับ นะฮะซุ้ม สังเกตซุ้มนะครับ เหมือนกันไหมนะครับนะฮะ แต่หูนี้ทรงเดียวกันนะครับ ฝั่งขวามือหลวงปู่นี่หน้าตาเลย นะฮะอาจจะ ไม่เหมือนกัน นะฮะสององค์นี้ไม่เหมือนกันเพราะว่าพระโดนคลูดออกโดนรอยดึงออกจากพิมพ์นะครับนะฮะหน้าอาจจะแตกต่างกันนะครับแต่ด้านขวา นี่หลวงปู่ใช่เลยนะฮะเหมือนกันเลยนะครับ นะฮะ ใบหู เส้นข้างหูนะครับ นะฮะ รอยเซาะขอบพิมพ์ซุ้มโพนะฮะความลึกนะครับนะถึงกันหมดนะฮะเท่ากันหมด นะครับลำแขนนะครับ ไม่เหมือนเฉพาะรอยบิน <laughs> นะครับพี่ๆนะครับลองพิจารณานะครับพระพิมพ์เล็กนะฮะ นะครับ ธรรมชาติของเขานะครับ ก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแต่ละองค์กรุ ติดแตกต่างกันไปนะครับดูด้านหลังมั่งนะครับด้านหลัง นะฮะด้านหลัง นะครับ มองไม่ออกนะครับว่า พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ลายของนิ้วมือนะครับลายของนิ้วมือนะครับนะฮะ นะครับจางๆแต่คมจางๆแต่ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่คมแล้ว นะฮะ นะครับ นะฮะ นะฮะ รีดไปอย่างนี้นะครับรีดพระเพื่อจะให้ขอบสวยรีดเชื่อผมเถอะ <laughs> รีดอย่างนี้แหละนะครับ ทำมือ handmade นะฮะรีดนะฮะ แต่ เขารีดยังไงถึงได้คมขนาดนี้นะฮะเห็นไหมครับ ไอ้ซุ้มใบโพนี่ต้องเป็นส่วนลึกของพิมพ์นะฮะแล้วกดลงไปหน้าลึกนะครับมีหน้าไอ้หน้าพระฝั่งนี้ถึงโดนเยอะนะฮะแงะออกนะครับนี่ฮะรอยออกนะครับรอยออกทั้งสองอันนะฮะรอยเอาพระออกนะครับ มุมนี้นะฮะ นะครับ นะครับ ซุ้มด้าน ก้นพับหน่อยนะครับก้นพับนะฮะ ลักษณะก้นพับนะฮะ ไม่มีรอยครูดตรงฐานนะครับเอาพระออกนะครับเพราะว่าฐานเขาแย่ตรง ไม่ใช่มุมนี้นะฮะมันต้องมุมตรงข้ามนี้นะครับนะครับเขาดันพระออกนะครับ มีองค์ชัดๆอยู่นะครับผม ให้ดูไปแล้วอีกในคลิปหนึ่งนะฮะแต่ ดันออกแน่นอนฮะข้างๆนี้ไม่มีรอยครูดนะครับเพราะดันแล้วยกพระเลยดันให้ลอยเลย นะฮะ แล้วก็บิดออกนะฮะหน้าพระเป็นรอย นะครับลองพิจารณานะครับพระพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆนะครับ เทียบเงาได้เลยวะนี่ เทียบเงา นะฮะเทียบเงาแบบว่าเอาสององค์ซ้อนกันไปทางนี้นะฮะ เทียบเงากันเลยนะครับใช่หรือไม่นะครับประกบติด เห็นองค์เดียวเลยมิดทุกอย่างนะครับ เหมือนมีพระองค์เดียวพิมพ์นะฮะ นะครับ บังไฟ นะครับ มันมืดหรือเปล่ามองไม่เห็นนะฮะแต่เห็นนะครับเห็น ลายๆโอเคนะครับ ดูนะครับดูธรรมชาติ <laughs> ดูให้ออกนะครับอย่าหลงทางนะครับ ผมเห็นพระ หลายองค์เหมือนกันนะครับคือ เหมือนเขาเอาหินมาบด นะฮะบดแล้วก็ ใช้กาวลาเทคนะฮะ นะครับ ถ้ากาวลาเทคนะฮะแตกไม่เป็นสะเก็ดนะฮะ เป็นยางติด นะฮะเป็นยาง แต่แข็งไม่แข็งมาก <laughs> หินผสมกาวนะเวลาเซ็ตตัวมันก็โอ้ นะครับเพราะว่าผมเคยจะซ่อมพระ ซ่อมพระเอ้ยผมจะหาเนื้อทำวิธี แต่พอเอามาแปะแล้วโอ้ยพอจะ อุดรูนิดนึงโอ้ยเอาไม่ออกเลยแข็งเป๊ก <laughs> นะครับ <laughs> นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ